ชาวมาเลเซียไม่เข้าใจ เมืองไทยจะดีกว่าได้ยังไงในมุมมองของนักท่องเที่ยวชาวจีน ทั้งๆที่มาเลเซียมีการพัฒนามากกว่ามาก แล้วก็มีชุมชนชาวมาเลเชื้อสายจีนที่ใหญ่มากๆด้วย แต่ทำไมเหมือนว่าในโซเชียลมีเดียของจีน มีแต่การพูดถึงการมาเที่ยวเมืองไทยทั้งนั้นเลย เมื่อพูดถึงประเทศที่น่าเที่ยวที่อยู่ทางตอนใต้ของจีน เรื่องนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวมาเลเซียนะครับ ซึ่งก็ให้ความเห็นว่าถ้าจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวจากจีนเข้ามาที่มาเลเซียเยอะกว่านี้ ก็อาจจะครองความนิยมทางด้านการท่องเที่ยวในระดับที่สูงหรือมากกว่าไทยได้ เพราะว่าณตอนนี้กระแสการท่องเที่ยวของชาวจีนที่เข้ามาที่เมืองไทยมันก็ลดน้อยลง แต่ถึงแม้ว่าจะลดน้อยลง แต่ก็เป็นจำนวนนักท่องเที่ยวที่เยอะอยู่ดี มันก็มีประเด็นที่ฉันสงสัยว่าทำไมมาเลเซียถึงไม่สามารถใช้โอกาสหรือว่าสร้างความน่าสนใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนได้เลย ดูเหมือนว่ามาเลเซียของเราไม่ค่อยจะเป็นที่ถูกพูดถึงในมุมมองของนักท่องเที่ยวชาวจีนกันมากนัก มันจะดีมากๆเลยถ้าชาวจีนเข้ามาเที่ยวในมาเลมากขึ้น ความพร้อมทางด้านโครงสร้างพื้นฐาน ความพร้อมทางด้านการท่องเที่ยว มาเลก็เป็นรองแค่ไทยเพียงเล็กน้อยเท่านั้น มันแทบจะทดแทนทางด้านการท่องเที่ยวของไทยได้เลยสำหรับคนที่ไม่อยากไปที่เมืองไทยแล้ว ซึ่งในเรื่องนี้เองนะครับก็มีคอมเมนต์ของนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็ออกตัวนะครับว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่ยังเดินทางท่องเที่ยวอยู่ในเมืองไทยนะตอนนี้ และเหตุผลที่ยังไม่ไปที่มาเลและฉันคงคิดว่ามันคงจะให้คำตอบแทนคนอื่นได้นะ ฉันพบว่ามันตรงกันข้ามกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมืองไทยนั้นดูสนุกกว่า แต่มาเลเซียไม่ค่อยมีมุมมองในเรื่องของความสนุกมากนัก เราพอรู้มาบ้างว่าที่มาเลเซียเองก็มีคนเชื้อสายจีนเยอะ หรือแม้แต่วัฒนธรรมที่มีความเป็นจีนก็อยู่ในนั้นก็มีให้เห็นเยอะแยะมากมายอยู่เต็มไปหมดด้วยเช่นกัน แต่ต้องบอกตามตรงว่านักท่องเที่ยวจีนหลายๆคน การมาเที่ยวต่างประเทศพวกเขาคาดหวังการไปประเทศที่มีความอิสระเสรีมากกว่า พวกเขาไม่ต้องการที่จะไปอีกประเทศที่อาจจะต้องระมัดระวังกับกฎเกณฑ์ที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นประเทศไทยเหมือนเป็นประเทศที่ทำให้พวกเขาสามารถใช้ชีวิตได้แบบไม่ต้องระมัดระวังกลัวจะทำอะไรผิดมากนัก ที่ฉันหมายถึงก็คือในแง่ของกฎต่างๆ ที่มันมีความตึงเครียดน้อยกว่า การออกไปสู่โลกภายนอกของนักท่องเที่ยวจีน หลายๆคนค่อนข้างจะคาดหวังในความอิสระไม่น้อย ดังนั้นประเทศไทยนอกจากจะถูกพูดถึงมากที่สุดทางด้านนี้แล้ว ประเทศไทยก็ยังมอบประสบการณ์ที่ค่อนข้างจะเป็นอิสระให้กับนักท่องเที่ยวได้มากกว่าด้วย ซึ่งทางฝั่งของชาวมาเลเองนะครับก็เข้ามายืนยันนะครับว่าอันที่จริงบรรยากาศโดยรวมในมาเลเซียมันก็ไม่ได้แตกต่างจากเมืองไทยมากนักเลยนะ และผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ไปกระทบอะไรกับนักท่องเที่ยวหรอก พวกคุณสามารถมีอิสระได้ไม่แตกต่างจากในเมืองไทยเลย อาจจะมีเพียงข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ขณะที่บางคนก็เข้ามาโต้แย้งนะครับว่า ก็เพราะว่าข้อจำกัดเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละมันทำให้การท่องเที่ยวอาจจะ ติดไปในทางภาพลักษณ์ที่ดูเข้มงวดมากกว่า ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คืออะไรที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิง มันดูเหมือนกับว่าการอยู่ที่มาเลเซีย ความบันเทิงมันน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด ขณะที่คอมเมนต์ของชาวมาเลอีกคนเองนะครับก็บอกว่า แต่สิ่งที่มันชัดเจนก็คือเมืองไทยค่อนข้างต้อนรับชาวจีนได้ดีกว่า ฉันยืนยันว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างแน่นอน ประเทศไทยต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกประเทศอย่างเท่าเทียม แต่คุณมาดูที่มาเลเซียสิ มันไม่ต้องไปมองถึงเรื่องที่น่าเหลือเชื่ออะไรใดๆเลย แค่ภายในประเทศเองก็เห็นถึงสิ่งที่มันไม่ค่อยดูจะเท่ากันแล้ว และภาษาอะไรกับนักท่องเที่ยวชาวจีน ดังนั้นฉันมองว่าในเมืองไทยค่อนข้างจะต้อนรับชาวจีนได้เป็นอย่างดีอย่างแน่นอน ดูได้จากชาวจีนมาเลเองก็ไปที่เมืองไทยกันบ่อย และพวกเขาก็ยืนยันว่าพวกเขาประทับใจเกี่ยวกับที่นั่นมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการครองใจนักท่องเที่ยวจีน ประเทศไทยทำได้ดีที่สุดอย่างปฏิเสธไม่ได้ คอมเมนต์ถัดมาเข้ามาตอบกลับนะครับก็ให้ความเห็นว่าหากคุณดูทุกๆประเทศในอาเซียน มันมีน้อยประเทศมากๆเลยนะที่จะครองใจนักท่องเที่ยวชาวจีนได้ จะให้ชาวจีนไปที่เวียดนามอย่างนั้นเหรอผมเชื่อว่าที่เวียดนามก็คงจะไม่ได้สร้างความประทับใจให้กับชาวจีนอะไรขนาดนั้น มีเพียงไทยและก็สิงคโปร์เท่านั้นที่พอจะครองใจนักท่องเที่ยวจีนได้ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ แต่ก็มีเพียงไทยที่มีพื้นที่ให้สำรวจอย่างมากมาย เพราะสิงคโปร์ก็ไม่ได้มีอะไรในเรื่องของธรรมชาติมากนัก เพราะฉะนั้นก็เลยดูเหมือนว่าเหลือเพียงแค่ไทยเท่านั้นที่จะสร้างความประทับใจและครองใจนักท่องเที่ยวจีนได้ และจำนวนนักท่องเที่ยวจีนก็ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว นั่นเป็นจุดที่ทำให้ไทยแตกต่างทางด้านการท่องเที่ยว พวกเขาได้รับความนิยมมากกว่าเพราะการครองใจนักท่องเที่ยวจีนด้วย ซึ่งในคอมเมนต์นี้นะครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับว่า แต่ดูเหมือนว่าไทยกำลังจะเสียความนิยมในส่วนนี้ไปนะ จากแต่ก่อนผมเห็นว่าชาวจีนอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีนักท่องเที่ยวจีนอยู่เยอะมากๆ แต่ทุกวันนี้เหมือนกับว่านักท่องเที่ยวนั้นก็เปลี่ยนแปลงไป และดูเหมือนว่าความนิยมก็ไปในทิศทางอื่นกันมากขึ้น ขณะที่บางคนนะครับก็บอกว่า ผมนึกไม่ออกเลยว่าถ้านักท่องเที่ยวจีนไม่มาที่เมืองไทย พวกเขาจะไปที่ประเทศไหน การพูดถึงการเที่ยวเมืองไทยแทบจะเป็นจุดหมายปลายทางหลักๆ ของนักท่องเที่ยวในโซเชียลมีเดียของจีนแล้ว ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากมาย ซึ่งก็เป็นคนส่วนใหญ่นะยังไงพวกเขาก็เลือกกลับไปที่เมืองไทยอยู่ดี ขณะที่บางคอมเมนต์นะครับก็บอกว่า ต่อให้ในช่วงหลังๆ ความนิยมเกี่ยวกับการมาเที่ยวไทย อาจจะไม่ได้พีคหรือว่าสวยงามเสมอไป แต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นจำนวนที่เยอะอยู่ดีเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ผมมองว่าภาพลักษณ์ของเมืองไทยก็ยังถือว่าดีกว่าประเทศอื่นๆในสายตาชาวจีนอยู่นะ พวกเขามักถูกมองว่ามีความเป็นมิตรกับชาวจีน และก็มีความสนุกสนานบรรยากาศที่ผ่อนคลายนั่นคือสิ่งที่คนไทยนำเสนอให้ชาวจีนรู้สึกได้จริง ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า ดูเหมือนว่ามาเลเซียจะไม่สามารถเป็นคนที่เริงร่าได้แบบคนไทยได้ คนไทยนั้นนำเสนอความเป็นมิตรได้มากกว่าผมสัมผัสได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ลองเป็นที่มาเลเซียสิ ชาวจีนก็อาจจะไม่ได้รู้สึกถึงขนาดนั้น ชาวจีนมองว่าการมาที่มาเลเซียมันดูเป็นสิ่งที่ดูมีความเครียดมากกว่าในความรู้สึกของเขาอะนะ ขณะที่บางคอมเมนต์นะครับก็บอกครับว่า สถานที่เป็นเรื่องที่สำคัญด้วยเช่นกัน มาเลเซียมีสถานที่ที่น่าสนใจ แต่ถ้าเทียบกับไทยมันก็ไม่ได้เทียบกันได้ สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเมืองที่มีชื่อเสียงมาเลเซียก็ไม่ได้มีเมืองที่มีชื่อเสียงมากมายขนาดนั้น อีกทั้งเมืองที่มีชื่อเสียงก็ไม่ได้มอบอิสระได้อย่างสุดขีดแบบที่ประเทศไทยทำได้ ซึ่งบางคนก็เข้ามาแสดงความเห็นนะครับว่าอิสระในแบบสุดขีดก็ต้องเป็นที่ประเทศไทยอยู่แล้ว เพราะแม้แต่ชาวมาเลเองก็ยังไปท่องเที่ยวที่นั่นเลย ผมมองว่านี่เป็นเรื่องของการปฏิบัติที่แตกต่างของผู้คนแต่ละประเทศ เพราะฉะนั้นจะให้เหมือนกันได้ก็ไม่ได้ มาเลเซียยังไงก็มีความรู้สึกที่ค่อนข้างจะเข้มงวด และดูเป็นอะไรที่บรรยากาศที่จริงจังมากกว่า ขณะที่ประเทศไทยนั้นตรงกันข้ามกันเลย คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่านั่นเป็นเพราะประเทศไทยพยายามนำเสนอบรรยากาศที่สนุกสนานกันอยู่ตลอด แต่มาเลเซียไม่ใช่อย่างนั้น มาเลเซียเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเฉยๆ แต่มันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ในมุมมองของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสิ การคาดหวังของนักท่องเที่ยวพวกเขาคาดหวังความสนุกบรรยากาศที่สนุกสนานมากกว่าแน่นอนพวกเขาเลือกประเทศไทย ขณะที่คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าสำหรับเรื่องนี้ไม่ต้องคิดถึงเหตุผลมากมายเลย พูดง่ายๆคือมาเลเซียไม่มีอะไรในแบบที่ประเทศไทยเอาไปต่อยอดทางด้านการท่องเที่ยว ซึ่งผมก็ไม่ต้องพูดถึงนะว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เอาแค่เรื่องของการดื่มนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการท่องเที่ยวจากทั่วโลกแล้วที่มันสามารถสร้างความนิยมในระดับต้นๆ เพราะฉะนั้นประเทศไหนที่ไม่สามารถโดดเด่นทางด้านนี้ นั่นหมายความว่าคุณจะถูกตัดจากความนิยมทางด้านการท่องเที่ยวในระดับโลกไปเลย คอมเมนต์ที่เข้ามาตอบกลับสั้นๆนะครับก็บอกว่าพอไม่มีสิ่งเหล่านั้นก็เหมือนถูกตัดออกไปจากสารระบบเลยทีเดียว ขณะที่บางคนครับก็บอกว่ามาเลเซียก็มีในด้านของความบันเทิงอะไรแบบนั้นไม่แพ้กันนะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่ามันมีราคาที่แพงกว่าต่างหาก พวกเขาคาดหวังความมีราคาถูกด้วย แต่พอเป็นที่มาเลเซียมันมีราคาแพงกว่าอย่างเห็นได้ชัด และมันก็เลยเป็นความไม่สนุกเลยถ้าจะต้องจ่ายแพงๆแบบนั้น ขณะที่บางความเห็นนะครับก็บอกว่าใครกันที่บอกว่ามาเลเซียไม่มีทางด้านของความบันเทิง ในมาเลเซียก็มีอุตสาหกรรมเกี่ยวกับความบันเทิงด้วยเช่นกัน และมันก็อยู่ในภาคของการท่องเที่ยวด้วย แต่เพียงแต่ว่ามาเลเซียทำในแบบพอเหมาะพอควรเท่านั้น แต่มันไม่ได้ถึงขั้นที่จะไม่มีให้กับนักท่องเที่ยวเลย มันอยู่ในระดับที่พอเหมาะพอควร โดยในความเห็นนี้นะครับก็มีคนเข้ามาโต้แย้งเยอะเลยนะครับ ก็บอกนะฮะว่า ซึ่งถ้าคาดหวังให้การท่องเที่ยวเติบโต มันอยู่ในระดับที่พอเหมาะพอควรไม่ได้สิ ที่สำคัญไอ้คำว่าพอเหมาะพอควรที่คุณหมายถึงเนี่ย มันมักจะมีราคาแพงมากกว่าทางฝั่งประเทศไทยอยู่เสมอ คุณก็ดูนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่ไปที่ประเทศไทยแล้วกัน พวกเขาไปที่นั่นเพื่ออะไรกันล่ะ พวกเขาไปเพราะว่ามันมีราคาถูกอย่างเห็นได้ชัด พวกเขายังต้องการความบันเทิงหรือว่าความสนุกสนานในรูปแบบของเมืองไทยอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่ามาเลเซียก็ควรจะมีพื้นที่สักบางพื้นที่ที่สามารถทำได้ใกล้เคียงกับไทยอยู่บ้าง ผมคิดว่าแบบนั้นมันจะดูทำให้การท่องเที่ยวเติบโตไปในทิศทางใหม่ๆได้มากกว่า ขณะที่ความเห็นต่อมาครับบอกว่าขอบคุณสำหรับความเห็นนะ นั่นน่ะเป็นส่วนที่จริงเลย แม้แต่นักท่องเที่ยวมาเลเซียก็ยังไปที่เมืองไทย มันก็น่าสงสัยมากๆก็ในเมื่อคนก็ต้องการอย่างนั้นกันอยู่ทำไมเราไม่มีเมืองสักเมืองที่เป็นได้แบบนั้นบ้างล่ะ ซึ่งในความเห็นนี้นะครับก็มีคนมองต่างกันนะครับว่า ต่อให้มาเลเซียจะมีเมืองสักเมืองที่เป็นได้แบบไทยแทบจะ 100% แต่ผมคิดว่ามันก็จะสู้ไทยไม่ได้อยู่ดี เพราะประเทศไทยมีแบบนั้นอยู่แทบทุกเมืองทั้งประเทศ มีเมืองเมืองเดียวจะต่างอะไรจากการขับรถไปเที่ยวที่เมืองไทย ไปที่เมืองไทยแหละดีแล้ว ให้มันแสดงตัวตนในแบบแต่ละประเทศอย่างชัดเจนไปเลย ไม่ต้องมีเมืองสักเมืองหรอกที่เป็นแบบไทย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับ ก็วิเคราะห์ไปถึงเรื่องของการต่อยอดทางด้านของอาหารนะครับ อาหารเป็นสิ่งที่ชาวมาเลเซียค่อนข้างจะมั่นใจว่าอาหารในมาเลเซียเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและทำได้ดี และก็มีความรุ่งเรือง มีความถนัดทางด้านนี้ แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เลยพอไปเทียบกับที่เมืองไทย ปัจจัยก็คืออาหารที่เมืองไทย พวกเขาต่อยอดและรับวัฒนธรรมมาอย่างหลากหลาย สมมุติว่ามาเลเซียทำได้ 100 คะแนนเต็ม แต่ประเทศไทยน่าจะทำได้ 1,000 คะแนน มันมีรายละเอียดมากกว่านั้น นอกจากนั้นแล้วการต้อนรับการบริการของผู้คนในร้านค้าเล็กๆ ผมคงต้องบอกว่าผมชอบเมืองไทย ก็เพราะเหตุผลนี้ด้วย ทุกวันนี้ผมไปที่เมืองไทย ผมก็ยังพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้า นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ที่เมืองไทย แต่พอเป็นที่มาเลเซีย แม้แต่ผมที่เป็นคนท้องถิ่นเอง ผมยังรู้สึกได้เลยว่าคนไทยนั้นมีความเป็นมิตรมากกว่า โดยเฉพาะกับคนแปลกหน้า แต่สำหรับชาวมาเลเซียค่อนข้างจะดูเก็บตัวไปทันทีเลยเมื่อเทียบกับไทย กับการที่ต้อนรับกับคนแปลกหน้า คอมเมนต์ถัดมาของชาวมาเลอีกคนนะครับก็บอกนะครับว่าหากพูดถึงทางด้านการท่องเที่ยวประเทศไทยค่อนข้างจะเป็นมืออาชีพมากกว่ามากๆ ทุกวันนี้ผมยังคิดอยู่เลยนะชาวมาเลพูดภาษาอังกฤษได้ดีกว่าคนไทย แต่พอไปหลายพื้นที่คนไทยก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษได้เก่งอะไรขนาดนั้น แต่ผมก็พบว่าสิ่งที่คนไทยนำเสนอออกมาได้ก็คือ วัฒนธรรมที่เป็นมิตร พวกเขาค่อนข้างจะเป็นมืออาชีพ ผมเจอในหลายพื้นที่เลยที่พวกเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ต้องมองว่าพวกเขาแทบจะพูดไม่ได้ แต่ความพูดไม่ได้มันกลับดึงดูดใจนักท่องเที่ยวได้มากกว่า นั่นคือสิ่งที่สุดยอดเลย ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่า คุณต้องไปเทียบ KL กับกรุงเทพ และคุณจะเห็นจุดที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งถ้าพูดถึงในบางพื้นที่เทียบกัน มันอาจจะไม่เห็นภาพมากนัก แต่พอเป็น KL ไปเทียบกับกรุงเทพ คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่า KL ดูเป็นเมืองที่น่าเบื่อขึ้นมา และไม่ค่อยมีอะไรให้ทำมากนัก ซึ่งชาวมาเลคนถัดมานะครับก็เข้ามาตอบกลับนะครับ บอกว่าแม้แต่ผมเองที่อยู่ที่มาเลเซียอยู่แล้ว ผมยังไม่เดินทางไปที่ KL เพื่อการท่องเที่ยวอะไรเลย ยกเว้นจะต้องเป็นธุระสำคัญจริงๆ ดูเหมือนว่าการไปที่หาดใหญ่ประเทศไทย ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่า ที่นั่นมีอะไรให้ช้อปปิ้งมากกว่าเยอะเลย แต่ทั้งที่ KL พัฒนามากกว่ามากด้วยนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่านักท่องเที่ยวในมาเลเองก็หมดความตื่นเต้นกับเมืองที่ดูมีความศรีวิไลหรือเมืองที่มีความทันสมัย การไปดูตึกแฝดดูเป็นอะไรที่มันไม่ได้เป็นสิ่งที่จะต้องทำให้ได้ในชีวิตนี้มากนัก และนั่นแหละฉันคิดว่าการท่องเที่ยวของมาเลเซียดูเหมือนจะโฟกัสอะไรผิดจุดไปหน่อยนะฉันเห็นว่าหลายๆคนไปกรุงเทพเพราะมีหลายๆอย่างที่ให้ทำที่นั่นนอกจากการไปดูตึกเฉยๆแม้ว่าฉันจะไม่ได้ไปที่เมืองไทยบ่อยครั้งแต่ฉันก็พอนึกออกได้นะว่าถ้าไปเที่ยวเมืองไทยเราจะไปทำอะไรบ้างทีนี้มองไปที่ KL มาเลเซียเราเองก็ยังนึกไม่ออกเลยว่าเราจะไปทำอะไรที่นั่น แต่ในมุมของที่มองต่างกันนะครับก็บอกนะครับว่า KL นะเป็นเมืองที่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยซะมากกว่าคุณนะคิดไม่ออกอยู่แล้วเพราะคุณมองในมุมมองของการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียวแต่ถ้าพูดในมุมมองของการอยู่อาศัยสำหรับผมมองว่า KL เป็นเมืองที่น่าอยู่ไม่น้อยทุกอย่างที่นั่นค่อนข้างจะเข้าที่เข้าทางและเข้าใกล้กับการพัฒนาในแบบของสิงคโปร์มากขึ้นคอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่า KL คล้ายกับสิงคโปร์นี่แหละเหมือนกับว่าเป็นเมืองที่พยายามจะคล้ายกับสิงคโปร์เพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่มีความตื่นเต้นเพราะถ้าต้องการเมืองที่คล้ายกับสิงคโปร์เราจะไปที่นั่นทำไมล่ะในเมื่อเราไปที่สิงคโปร์ได้ด้วยเช่นกันคอมเมนต์ถัดมานะครับก็เลยบอกว่านั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้กรุงเทพดูแตกต่างไปจากเมืองอื่นๆพวกเขาหาเอกลักษณ์ของตนเองได้นี่ฉันคิดไม่ถึงเลยนะแต่ฉันก็มาคิดถึงเมื่อเห็นคอมเมนต์ของคุณนี่แหละ KL ดูคล้ายจะเป็นสิงคโปร์มากขึ้นแต่ก็นะมันทำให้เราไม่ได้มีเอกลักษณ์เมื่อเทียบกับกรุงเทพ คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่าคุณก็มองข้ามกรุงเทพไปกรุงเทพของไทยก็มีในส่วนที่ยังพัฒนาได้แบบสิงคโปร์ด้วยเช่นกันในเรื่องของความศรีวิไลความสะอาดของตัวเมืองในบางส่วนของตัวเมืองก็สามารถทำแบบนั้นได้แต่ผมเห็นว่าคนไทยเลือกจะนำเสนอในมุมมองของตัวเมืองที่แตกต่างพวกเขายังมีส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองคงเหลืออยู่และต่อยอดในการท่องเที่ยวในแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองแต่ขณะที่ KL ดูเป็นเมืองที่เริ่มจะสูญเสียเอกลักษณ์ตัวตนไปมากขึ้นเรื่อยๆแล้วแน่นอนมันน่ายินดีด้วยนะที่ดูคล้ายสิงคโปร์มากขึ้นแต่อย่างไรก็ตามผมรู้สึกว่ากรุงเทพเป็นมหานครที่ยิ่งใหญ่ได้ในภายภาคหน้าเพราะเขามีความนิยมทางด้านการท่องเที่ยวด้วยกรุงเทพดูจะคล้ายกับตนเองมากกว่าที่จะคล้ายกับเมืองอื่นๆซึ่งคอมเมนต์ถัดมานะครับก็บอกว่าแต่อย่างไรก็ตาม KL ก็เป็นเมืองที่ยอดเยี่ยมมากกว่าเมืองอื่นในภูมิภาคนะ มะนิลาดูจะเป็นปัญหาที่หนักกว่าหรือแม้แต่จาการ์ตาก็ดูเป็นปัญหาที่หนักกว่าแต่ทีนี้มันเป็นเพราะคุณเอาไปเทียบกับกรุงเทพเพียงอย่างเดียวนั่นเป็นเมืองระดับโลกทางด้านการท่องเที่ยวความนิยมพวกเขาสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณเอา KL ไปเปรียบเทียบ KL ก็ดูเล็กจนเหมือนไม่มีอะไรเทียบได้แต่ KL เองเป็นเมืองที่น่าอยู่อาศัยผมยังยืนยันอยู่แบบนั้นและเมืองอื่นๆที่แย่กว่า KL นั้นมีอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลย คอมเมนต์ถัดมาครับก็บอกว่านั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ครองใจนักท่องเที่ยวชาวจีนได้ยากด้วยนะสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือพอเอา KL เทียบกับกรุงเทพ KL ดูเหมือนจะไม่มีเอกลักษณ์อะไรเลยและชาวจีนเองถ้าจะไปเมืองอย่าง KL พวกเขาคงไปเที่ยวเมืองใหญ่ของจีนก็คงจะเป็นอะไรที่เลิศหรูได้มากกว่าแต่มองมุมกลับกันพอพวกเขาเลือกมาที่กรุงเทพนั่นก็ดูเป็นสิ่งที่ทำให้ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆได้รับบรรยากาศใหม่ๆที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง คอมเมนต์มาครับบอกว่าคนไทยค่อนข้างมีส่วนช่วยในการสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของสภาพแวดล้อมของตัวเมืองอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของผู้คนด้วย ฉันรู้สึกว่าคนไทยค่อนข้างเชี่ยวชาญทางด้านการท่องเที่ยวมากกว่าชาวมาเลเซีย ชาวมาเลเซียค่อนข้างจะคุ้นเคย และก็ให้การต้อนรับการบริการอย่างยอดเยี่ยม กับคนมาเลที่พวกเขามองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างคุ้นเคยต่อกันและกัน อันนี้ในความหมายของเขานะครับ น่าจะหมายถึงว่าคนไทยก็ให้บริการอย่างเป็นมิตรกับทุกคนนะ ไม่ว่าจะคุ้นเคยหรือไม่คุ้นเคยก็ตามนะครับ ซึ่งนั่นนะมันเป็นความแตกต่างกันเลย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าภาคบริการของมาเลเซียแม้แต่ชาวมาเลเซียด้วยกันก็ยังตำหนิ คุณนับภาษาอะไรกับนักท่องเที่ยวแหละ นักท่องเที่ยวพวกเขาคงชอบเมืองไทยมากกว่าอยู่แล้ว นี่ขนาดว่าวัฒนธรรมทางด้านการบริการของมาเลเซีย เราก็ยังพูดกันเองเลย ภาษาอะไรกับคนที่อื่นที่พวกเขาเข้ามาในประเทศของเรา ความเห็นต่อมาครับก็บอกว่าประเด็นก็คือมันค่อนข้างจะน่าเบื่อนั่นคือสิ่งที่มันทำให้มาเลเซียไม่ได้ดึงดูดผู้คน เอาจริงนะการพัฒนามันดีกับผู้คนภายในประเทศ มันดีกับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเดินทางก็จริง แต่ความน่าเบื่อพอไปเทียบกับไทย นั่นเป็นโลกอีกใบที่ตรงกันข้ามกันเสียเหลือเกิน ผมคิดว่าไม่ต้องไปมองไปถึงนักท่องเที่ยวจีนหรอกนะ เอาแค่นักท่องเที่ยวไทย หรือว่านักท่องเที่ยวสิงคโปร์ที่ยังมาที่มาเลอยู่ให้มันเติบโตได้รับความนิยมมากกว่านี้ได้ ผมคิดว่านั่นคือสิ่งแรกๆเลย ที่ทำได้ประเทศอื่นก็คงจะตามมาด้วยเช่นกัน แต่ที่เห็นได้ชัดก็คือชาวมาเลยังแห่กันไปที่เมืองไทยอยู่เลยจนเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหลักๆของไทยไปซะแล้ว คุณคิดดูเอาแล้วกันว่าคนไทยจะมีสักกี่คนที่พวกเขามาท่องเที่ยวในมาเลเซียเมื่อเทียบกับคนส่วนใหญ่ พวกเขาคงเลือกไปที่เมืองอื่นๆ หรือว่าประเทศอื่นๆจะดีกว่า ขณะที่ความเห็นสุดท้ายนะครับก็บอกว่าอันที่จริงผมคิดว่ากัวลาลัมเปอร์เนี่ยเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวามากที่สุดแห่งหนึ่งในมาเลเซียแล้วนะ แต่พอผมไปถึงกรุงเทพผมคิดว่าพวกเขาดันมีมากกว่านั้นก็แค่นั้นแหละ อะไรที่กัวลาลัมเปอร์มีได้ กรุงเทพดูเหมือนจะมีเยอะกว่าเต็มไปหมดเลย และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยครับ ถ้าผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยครับ ถ้าชอบการเล่าในสไตล์ผม สามารถกดติดตามและรับชมกันต่อในคลิปถัดไปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดี